ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวฟ้าใหม่จะพาทุกท่านไปเที่ยวนะคะ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ ที่นี่เป็นอุทยานนะคะ ที่มีสัตว์ป่าและพืชพันธุ์เยอะแยะมากมายนะคะ ลาลาลา
สองเด้งก็คือเข้าคน
คนเดียวค่ะ
ยังไม่ถึง60 ปีนะครับ คือต้องเสียค่าอุทยานและก็ค่ารถครับ
พี่70 ปีแล้วได้ไหมคะเนี่ย <laughs> เพราะไม่ถึง60 ปี
มีใครนั่งหน้าไหมครับ
มานั่งหน้าก็ได้ ได้ถ่ายคลิปเลย มานี่ตั้ง3ที่เนี่ย
ได้อีก3ครับข้างหน้าได้อีก3
<laughs> ถ่ายคลิปก็โอ้ยลืม อันนี้คือที่ไหนคะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังปรึกษากันนะคะ ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ
ไปวนไปรับฝั่งโน้นก็ได้แล้วก็นั่งรถเดินมา
เดี๋ยวเราก็เดินทางกันนะคะ ตอนนี้นั่งรถนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอคนขับนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปดูดอกกระเจียวบานกันนะคะ
พี่ซื้อตั๋วแล้วนะครับ
ไกลไหมคะ
5 กิโลครับ
อ๋อ5 กิโล อีก5 กิโลนะ ดอกกระเจียวมันยังมีเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ครับ
อ๋อ
น่าจะถึงสิ้นเดือนนะ
อ๋อ บางคนบอกว่าเดือนนี้มันจะหมดแล้วอะไรประมาณนั้น
อ๋อมันมาช้า
อ๋อ
ปีนี้ฝนมาช้า
อืมมันอยู่ที่ฝนด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าฝนดีช่วงต้นปีมันก็ติดดอกไว แล้วก็โรยไว
มันเป็นภูเขานะคะ หนัก วันนี้หมอกสวยนะคะ หมอกหนามากนะคะหมอก
บางวันหนาวกว่านี้อีก หมอกทั้งวัน
ใช่ไหมคะ
บางวัน
คนขับบอกว่าหมอกบางวันหนากว่านี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนา ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
ถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู ดอกกระเจียวกันนะคะ นักท่องเที่ยวเดินกันอยู่ข้างหน้านะคะ นี้เราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องจ่ายค่ารถไหมคะ อ๋อเขาเก็บให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงสาวๆกรี๊ด
อันนี้เดินไปถึงจุดนี้นะ
สวัสดีค่ะ EP 2 นะคะ ตอนนี้เราก็นะคะมาถึงนะคะ แผนที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปดูแผนที่ท่องเที่ยวก่อนนะคะว่า แผนที่ท่องเที่ยวเขา มีให้เราท่องเที่ยวอะไรบ้างนะคะ มีน้ำไหลด้วย นี่คือนะคะ ทุ่งบัวสวรรค์นะคะ อันนี้คือประวัติความเป็นมานะคะของทุ่งบัวสวรรค์นะคะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทรทองบริเวณสันเขานะคะ พังเหยนะคะด้านทิศตะวันตก ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ10 กิโลเมตรนะคะ ทุกๆปีนะคะ จะมีดอกกระเจียวบานประมาณเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหานะของทุกปี จะมีดอกสีชมพูดอกสีขาวนะคะแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คือแผนผังนะคะที่เราจะไปนะ เขาก็จะมีแผนผังบอกว่าเราจะไปตรงไหนนะเดินทางอย่างไรนะคะมันจะมีจุดที่นะคะมาดูนะคะดอกกระเจียวจะมี อยู่ประมาณ1 2 3 4ประมาณ5จุดนะคะ ที่ท่องเที่ยวที่นี่ก็นะคะเขาก็จะมีแผนผังบอกเรานะคะว่าเรามาเที่ยวเราก็จะได้เดินตามแผนผังไปได้นะคะ ดอกกระเจียวบานสวยงามนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรา อย่าเดินออกนอกเส้นทางนะคะฝ่าฝืนนะคะปรับนะคะ 5,000 บาทนะคะ อันนี้คือดอกกระเจียวนะคะที่ มันกำลังเบ่งบานนะคะนี่สีชมพูยังไม่เจอสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็กำลังนั่งถ่ายรูปกันนะคะ มันยังมีอยู่นะคะแต่มันจะ ไม่ค่อยหนาแน่นนะคะบางๆอยู่นะคะเพื่อนๆเดินถ่ายรูป กันอยู่นะคะ ก็นี่บรรยากาศนะคะ สวยไหมคะ อันนี้คือสีชมพูนะคะ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นนะคะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะ ต้องใส่ฝนจะตกนะคะ มีน้ำไหลด้วยนะคะ น้ำไหลนะคะ มาจากข้างบนนะคะ อันนี้คือ ดอกกระเจียวนะคะ สีชมพู ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้เป็นจุด นะ ทุ่งนะ ทุ่งบัวสวรรค์จุดที่หนึ่งนะคะจุดที่หนึ่งนะคะเรากำลังเดินขึ้นไปนะคะ ดอกกระเจียวกำลังบานนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะอันนี้คือทุ่ง ดอกกระเจียวก็กำลังเบ่งบานนะคะ อันนี้คือ ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะคะ จุดนะคะชมดอกกระเจียวจุดที่หนึ่งนะคะ มันจะออกนะคะต่อกันนะคะ ประปรายเต็มไปหมดนะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ มันจะอยู่ เรียงกันนะคะ จุดที่เราเดินมาตรงนี้นะคะมันเป็นจุด ชมนะคะ จุดชมดอกกระเจียวจุดที่หนึ่งนะคะมีทั้งหมด5จุดนะคะ อันนี้จุดที่หนึ่งนะคะ เรากำลังมาที่จุดที่หนึ่งนะคะ ข้างหน้าก็จะมีเจ๊นกคนสวยนั่งถ่ายรูปอยู่นะคะ ดอกกระเจียวดอกนี้มันอยู่โดดเดี่ยว น้ำมีน้ำไหลด้วยนะคะ มีน้ำไหลด้วยนะคะ มีน้ำไหลมาจากข้างบนนะคะ จากบนเขานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินจุดที่หนึ่ง ทุ่งบัวสวรรค์นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดเช็คอิน สาวๆเช็คอินกันนะคะ อันนี้คือนะคะ ดอกกระเจียวสวยๆนะคะอยู่ท่ามกลางนะคะต้นไม้สวยๆเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้คือ จุดชมวิวนะคะทุ่งบัวสวรรค์ จุดที่หนึ่งนะคะ มันจะออกประปรายนะคะไม่หนาแน่นนะคะ อันนี้จุดเช็คอินนะคะ จุดที่1นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เรามาถึงที่นะคะ จุดเช็คอินทุ่งบัวสวรรค์นะคะ จุดที่1แล้วนะคะ ก็พาทุกท่านนะคะ ไปจุดต่อไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ